แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยเกี่ยวกับ 2025 Suzuki Access 125 ความยาวประมาณ 1,800 คำพร้อมแนะนำช่อง Bike Club โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา ยินดีต้อนรับสู่ Bike Club ช่องที่รวบรวมข้อมูลรีวิวและความเคลื่อนไหวล่าสุดของจักรยานยนต์และสกู๊ตเตอร์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถสองล้อ ที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน scooter ที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุดในปี 2025 นั่นคือ Suzuki Access 125 รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน Suzuki Access 125 ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวรถยังคงความคลาสสิกไว้ในแบบฉบับของ Suzuki แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ที่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ไฟเลี้ยวและไฟท้ายยังคงถูกออกแบบให้เข้ากันอย่างลงตัวทำให้รถดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น บอดี้ของรถมีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ 104 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว อีกทั้งยังมีเบาะนั่งที่กว้างและต่ำ เพียง 773 มิลลิเมตรทำให้เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไม่ว่าจะสูงหรือตัวเล็กก็สามารถควบคุมได้ง่าย มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้าง Suzuki Access 125 ใช้เครื่องยนต์แบบ SOHC 4 จังหวะ 1 ลูกสูบขนาด 124 cc มาพร้อมกับระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงหรือ FI Fuel Injection ซึ่งช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันได้ดีและยังช่วยลดการปล่อยมลพิษให้อยู่ในระดับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์นี้สามารถให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 8.7 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 10 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลและมีความลื่นไหล ไม่สะดุดและยังตอบสนองต่อการเร่งแซงได้อย่างทันใจ ระบบส่งกำลังของ Suzuki Access 125 ใช้แบบ CVT ซึ่งให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ และไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เองเหมือนรถแบบมีเกียร์ทำให้สะดวกมากสำหรับการใช้งานประจำวัน โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่ติดขัดในเมืองใหญ่ ระบบเบรกด้านหน้าใช้แบบดิสเบรก และด้านหลังใช้แบบดรัมเบรกซึ่งเพียงพอต่อการหยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Suzuki Access 125 สามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ถึงประมาณ 64 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากสำหรับ scooter ในพิกัดเดียวกันทำให้สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ เหมาะกับการใช้เป็นรถคู่ใจทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้รถยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ทันสมัยหลายอย่าง เช่นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่สามารถแสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมและไฟเตือนต่างๆ ช่องชาร์จ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือในขณะเดินทาง ที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือสัมภาระได้อย่างสบาย และยังมีตะขอแขวนของด้านหน้าสำหรับใส่ของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นถุงช้อปปิ้งหรือกระเป๋าเอกสาร ความปลอดภัยยังเป็นสิ่งที่ Suzuki ให้ความสำคัญโดยในรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ Combined Braking System หรือ CBS ซึ่งช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลเมื่อผู้ขับขี่เหยียบเบรก ช่วยให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้นและลดโอกาสการลื่นไถล อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนสนใจ Suzuki Access 125 ก็คือเรื่องของดีไซน์ที่มีให้เลือกหลากหลายสี เช่นสีแดงเมทัลลิก สีขาวมุก สีเทา สีดำด้าน และสีฟ้าเมทัลลิก ซึ่งล้วนเป็นสีที่ดูหรูหราและเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษา คนทำงาน หรือผู้สูงอายุก็สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ ด้านราคานั้น Suzuki Access 125 ปี 2025 มีราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 62,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งด้านคุณภาพเทคโนโลยีและความประหยัดโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถสกูตเตอร์ในกลุ่มเดียวกัน หากพูดถึงการดูแลรักษา Suzuki Access 125 ก็ไม่ยากเลยเพราะรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีการดูแลที่ง่าย อะไหล่สามารถหาได้ทั่วไปในท้องตลาด และมีศูนย์บริการ Suzuki ทั่วประเทศที่พร้อมให้บริการทั้งงานซ่อมและบำรุงรักษาตามระยะ เสียงจากผู้ใช้งานจริงก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันถึงคุณภาพของรถคันนี้ หลายคนที่ใช้ต่างบอกว่าเป็นรถที่ขี่สบาย ประหยัดน้ำมันและทนทาน แม้จะใช้งานทุกวันเป็นระยะทางไกลก็ยังคงตอบสนองได้ดีไม่แพ้รถใหม่ สำหรับใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์คันใหม่ที่ทั้งทันสมัย ประหยัดเชื่อถือได้และมีราคาที่ไม่สูงเกินไป Suzuki Access 125 ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนทำงาน หรือผู้ที่ต้องการรถไว้ใช้ในครอบครัว รถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุมและคุ้มค่า ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่น่าสนใจของ Suzuki Access 125 รุ่นปี 2025 จากทีมงาน Bike Club หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้เพิ่มรายละเอียดในส่วนใดของสคริปต์นี้ โปรดแจ้งได้เลยครับ